ฮอลแลนด์ CDM เฮ้ยเฮ้ยไลการ์ดไลการ์ดไลไอวิลลี่โคส ST เชลซีด็อกบาร์เหรอด็อกบาร์110เหรอ เฮ้ย กาก้าวอล์กวอล์กวอล์กสวัสดีครับ พบกับ channel Buffalo Lost ในเกม FIFA Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คนะครับจำนวน 30,000 FIFA Point นะครับผม นี่ฮะ เพราะว่ามีตัวใหม่เข้ามาเต็มเลยครับ ผมจะมาตามหาเปเล่แล้วก็เอริกคันโตน่านะครับ ผมต้องการ 2 ตัวนี้เท่านั้นครับ แต่ว่าได้ตัวอื่นก็ได้ครับ ผมก็ดีใจเหมือนกันนะครับผม ไป 30,000 FIFA Point ข้างบนนะครับ ผมเติมจากร้าน CookieLand Shop นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ผมนั่นเองครับ โอ้โห ลดไปเยอะมากพอสมควรเลยนะฮะ ถ้าคุณกำลังมองหาบริการเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย และง่ายต่อการใช้งาน กระผมมีร้านแนะนำร้าน CookieLand Shop คุณจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสม โดยเฉพาะเกม FIFA Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย แวะเข้าสู่ CookieLand Shop วันนี้ลิงก์แปะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เปิดได้เอียนลัชมานะครับ ตอนนี้ขายไปแล้ว 410 กว่า M นะครับ แต่ไม่รู้จะขายได้ตอนไหนนะ ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะรุย เอาละฮะ นี่ฮะ มันมีอันไหนวะเนี่ย แพ็กชุดมาตรฐาน B แพ็ก Ultra ลด 50% ไปทีละอันนะฮะ2 แสงแล้วกันนะ แพงเสมออุ้ยแพ็กเลขสีทองทองขาวๆด้วยว่ะเพื่อนๆโอ้ย1 แสงอาจจะนานหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวตัดให้มันสั้นๆ2 แสงไปฮะ มา โอ้โห เฮ้ย20 ล้าน ดีไหมวะ ไอเทมแบบเท่าการฝึกด้วย เอ้20 ล้าน ไอเทมแบบเท่าการฝึกมันได้อยู่แล้วเนี่ย1,000มาต่อ2 แสนไปเสมอเหมือนเดิม1 แสน 2 แสนไปวอล์กมาแล้วเห็นไหมทองวอล์กวอล์กวอล์กฮอลแลนด์ CDM เฮ้ยเฮ้ยไลการ์ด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 อ้าวไม่ใช่แม่งเอ้ยโคแมนโอ้ตกใจหมด 69.8 M เอาสิเฮ้ยตกใจคิดว่าไลการ์ดแม่งเอ้ยมิลานด้วย CDM ด้วยฮอลแลนด์ด้วย เฮ้ย มา2 แสนเหมือนเดิมเฮ้ยแม่งกำลังมาว่ะมันมาว่ะเหมือนจะมาว่ะ1 แสนเหมือนคันโตน่ามาเหมือนเปเล่จะมานะ <laughs> หวานเจี๊ยบมา2 แสนวอล์กมาอีกแล้ววอล์กวอล์กวอล์กไอวิลลี่โคส ST เชลซีด็อกบาร์เหรอด็อกบาร์110เหรอเฮ้ยไอเชี่ยด็อกบาร์แม่งมาผมมีแล้วเอาเหลือ400เอาได้มาอีกได้โกมาอีกได้โกมาอีกตัวหนึ่งเอาแถมเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้มันมาว่ะเพื่อนเอ้ยเอาว่ะเอามา2 แสนเฮ้ยไม่หยุดเลยพี่ไม่หยุดเลยขึ้นอีกแล้วกัน1 แสนคันโตน่าเปเล่คันโตน่าเปเล่คันโตน่าเปเล่เอา2 แสนมารับวอล์กวอล์กไม่อยู่โอ้โหเฮ้ยคริสเบิร์นเหรอแดนเบิร์นCB ไปฮะเฮ้ยเฮ้ยแม่งมันว่ะด็อกบาร์มาเฮ้ยคุ้มแล้วมั้งเนี่ย1 แสนเฮ้ย2 แสนป่ะวอล์กวอล์กป่ะไม่วอล์ก วอล์ก2อันเกาหลีซองเฮืองมิน113 GM เนี่ยอุ้ย400กว่า M เฮ้ยวันนี้มันไม่ใช่แล้วได้โกนาโดบี63 M เฮ้ยเฮ้ยวู้มันเอาเลยว่ะไปต่อเนื่องเฮ้ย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 วันนี้แม่งเป็น 1000 M แล้วเนี่ยตายแล้ว100,000เฮ้ยผมใจจะวายตายแล้วเนี่ย <laughs> 200,000ไป วอล์กวอล์กอีกแล้วอุ้ยอังกฤษ RB อะไรเนี่ยโคเชสเตอร์โอ้โหถ้ามาดูเดะ <laughs> 63 M อีกโอ้เอาเรื่องว่ะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยไปแล้วมาอุ้ย 1000 M แล้ว เฮ้ย200,000แม่งโคตรเอาเลยว่ะวันเนี้ย400กว่า M 2ตัวแล้วเดี๋ยวซองเฮงมินลองมาเล่นดูไป200,000แล้ววอล์กอีกแล้วทองวอล์กเอ้ยบราซิลว่ะ CDM ว่ะลิเวอร์ว่ะฟาบินโย112เอ้ย155 M โอ้ยแม่งคุ้มจังวะเถื่อนวะไปเปิดพิทแพ็กนี่แหละโคตรเอาเลย100,000มันวอล์กตลอดเลยช่วงเนี้ยโอ้ย200,000หลังจากที่เกลือมาหลายอันวอล์กไม่วอล์กได้ตัวอะไรแซมบ้าประตู 17.8 M เอาเรื่องเอาเรื่องเอาละ200,000ครับผม100,000เปิดวันนี้มันมากฮะ <laughs> 200,000ไปวอล์กวอล์กว่ะ โครแอต CM โอ CM โมดิชนะ111แพงอยู่ 61M ได้แต่ตัวดีๆว่ะใช้ได้เลย เหลืออีก10,000 FIFA Point นะครับโอ้โหวันนี้เปิดกระจุยกระจายฮะเป็นหลายพันบาทเลยทีเดียว <laughs> ยูฮู200,000ไปวอล์กไม่วอล์กไม่ตัวอะไรเบนแจเดอร์เอ้ยเอาว่ะอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดกดรัวๆ100,000โอ้โหมันจริงนะแพ็กนี่ <laughs> 200,000วอล์กมาวะวอล์กวอล์กบราซิล CM มิลานใครวะกาก้าเอ้ย80กว่า M เพราะมัน110ไง <laughs> เอาหมดตัวใหม่เอาหมดเท่เน้นเท่ไม่เน้นอะไรเลยเอากาก้าเดี๋ยวเอาไปเล่นเลย <laughs> 100,000 200,000ไปวอล์กวอล์กว่ะทองอีกแล้วอุ้ยวันนี้มิลานเจม CM เบียริวลิคิวเม่โอ้โหนะวันนี้นะสุดนะวันนี้จะวอล์กตลอดเลยฮะโอ้โห มันจัดชัดจริงเรื่องปิ้งย่างอะ <laughs> วู้ฮู้ ไป200,000อะวอล์กไม่วอล์กโอ้ 20M หมดแล้ว <laughs> เรามาดูซิเราเปิดอะไรได้อีกบ้างหน้าเตยว่ะแม่งมันอะแม่งมันไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อัญมณีร้านอีเวนต์นี่อันนี้อะไรนี่ผมมีกี่อันวะ 1,600 1,600 กดสิครับรออะไรไปเลย walk ด้วยมันก็ walk อีกอะเอาเข้าไปอังกฤษ walk อย่างเดียว LM เชลซีโจโคเหรอว่ะโจโคล่างนี้ว่ะ 9M นะไม่ขี้เหร่นะไหนเปิดอะไรได้อีกเปิดแม่งหมดอะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะว่าได้เท่าไรกันบ้างนะครับ นี่ฮะซองเฮงบินนะขายครับไม่ได้เล่นครับตัวนี้ซองเฮงบิน450 ล้านนะครับ1ตัวแล้วก็ด็อกบาร์ครับเปิดได้นะคุ้มจัดไปแล้วฮะเนี่ย2ตัวก็900 ล้านแล้วนะ900แล้วฟาบินโยอีกผมมีฟาบินโยนั่นเก่งไหมวะ ฟาบินโย แทนวีเอล่าแล้วกันผมเก็บไว้แล้วกันโมดิดขายครับกาก้ากับกิตมัน มัน112ใช่ไหม เอาเก็บไว้ก่อนโกดาโดขายครับอาร์บี แดนเบิร์นขายครับประตู ตุรกีขายครับไม่รู้ขายได้ป่ะนะขายไปงั้นแหละโคแมนไอตัวนี้เล่นแบ็คเก่งขายครับโหเป็นพัน M อ่ะเพื่อนๆมิคิวเม่ CM อีกเป็นพัน M แต่ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าครับแต่ขายด็อกบาร์ไปแล้วอ่ะ1ตัวฮาก้านี่ แม่งเท่อ่ะเดี๋ยวลองเล่นก่อนโจโคขายเบเตอร์ขายโอ้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบวันนี้หวานเจี๊ยบ ได้มาเป็นพัน M อ่ะโคตรเอา ไอตัวนี้ แบ็คเอ้ยวิ่งเร็วเนี่ยกระโดดเป็นไงโอ้โหกระโดดไม่ได้เลยโดนมงก็หวานเจี๊ยบเลย <laughs> ไหนตัวอะไรอีก ฟามินโยเอาไปเล่นดีกว่านะ แทนวีล่าขายวีล่าเลยนี่ฮะมีเอียนรัชด้วยนะครับผมเอาแล้วขายด็อกบาร์ไปได้แล้วครับโอ้ได้เป็นพัน M เลยนะรอบนี้ฮะคุ้มค่ามากโอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวจะมีแจกของครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ